ทางด้านคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทานะคะหัวหน้าพรรคประชาชาติค่ะแล้วก็เป็นอดีตประธานรัฐสภาด้วยบอกว่าตอนนี้พรรคเสียงข้างมากต้องตกลงทำความเข้าใจว่าจะเสนอบุคคลใดเป็นประธานสภาป้องกันปัญหาความขัดแย้งในขั้นตอนการลงมตินะคะประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องทำหน้าที่ประสานงานกับสมาชิกทุกพรรคการเมืองทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมและเป็นตัวแทนของรัฐสภาทั้งในประเทศและต่างประเทศจึงต้องมีความเหมาะสมในหลายประการส่วนประสบการณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะความตั้งใจสำคัญกว่าค่ะไปจนถึงความเหมาะสมบุคลิกการวางตัวก็สำคัญอายุน้อยไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะคะสำหรับยุคสมัยนี้อาจารย์วันนอมองว่าคนหนุ่มเนี่ยเขาเก่งเยอะอาจจะดีกว่าผู้สูงอายุด้วยซ้ำไปนะคะส่วนประเด็นเรื่องของการใช้ตำแหน่งประธานสภาต่อรองตำแหน่งอื่นๆเนี่ย ก็บอกว่าอยากให้คุยกันเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลากว่าที่สสจะถูกรับรองทางหัวหน้าและเลขาธิการพรรคทั้งสองฝ่ายไม่ควรจะกระจายความขัดแย้งไปภายนอกนะคะเพราะประชาชนมีความหวังว่ารัฐบาลใหม่จะต้องความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในประเทศและต่างประเทศถ้ามัวทะเลาะกันความเชื่อมั่นจะลดลงค่ะ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดถึงการเจรจานะครับว่าเดิมทีทั้งสองพรรคมีการตั้งทีมเจรจาในเรื่องต่างๆอยู่แล้วรวมไปถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทีมเจรจาของเพื่อไทยได้เสนอเรื่องดังกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายบริหารไปแล้วทีมเจรจาของพรรคก้าวไกลได้ระบุนะครับว่าจะรับไปพิจารณาหารือกันภายในแล้วจะประสานกลับมาซึ่งเราก็รออยู่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการประสานกลับมาเพื่อเชิญเราไปพูดคุยถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดดังนั้นการแถลงหรือว่าพูดเรื่องดังกล่าวของสมาชิกพรรคก้าวไกลถือเป็นเสียงสะท้อนของบุคคลนั้นๆไม่ใช่จากตัวแทนของทีมเจรจาแต่ประการใดทุกเรื่องนะครับยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่าต้องพูดคุยในวงเจรจาของสองพรรคเท่านั้นรวมถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันหลักการนี้มาตลอดว่าการพูดคุยข้างนอกมีแต่จะสร้างความแตกแยกและสร้างปัญหามากยิ่งขึ้นครับ